สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกคนนะคะ อ่าวันนี้เย็นวันศุกร์ เราก็มาผ่อนคลายกันนะคะ อ่าเรามาล้างบ่อปลากันค่ะวันนี้ค่ะ อ่า ปลาจุ๋มก็เริ่มโตแล้วนะคะเอามาเลี้ยงได้ สองเดือนกว่าๆตอนนี้พ่อปุ้ยก็ กำลัง ทำการล้างบ่อปลาให้มันสะอาดนะคะเราจะล้างบ่อปลาอาทิตย์ละครั้ง ล้างเสร็จแล้วก็จะพักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยให้อาหารมื้อเย็นให้กับ ปลาดุกของพ่อปุ้ย อ่า วันนี้หา หางานให้พ่อทำแม่จุ๋มแอบ ปล่อยน้ำปลา แต่คนที่ทำความสะอาดไม่ใช่แม่ เป็นพ่อปุ้ย หาเวียกให้พ่อเฮ็ด เออมีความสุขนะคะ เลี้ยงไว้ทานเองนะคะ ถ้ามีคนมาซื้อก็จะขายถ้าไม่มีก็เลี้ยงไว้ดูไว้เล่น ดูเล่นๆแล้วก็เอาไว้ทานนะคะ ถามว่าอยากทานไหมก็ไม่ได้อยากทานค่ะเพราะเลี้ยงมาก็รักมันเนาะ อืม พ่อปุ้ยรู้สึกมีความสุขกับการได้ ทำความสะอาดบ่อปลาดุกนะคะอ่าทำใหญ่เลยนะคะขมักเขม้นเลยน่ารักที่สุดในโลก อืม โน่นปิดบ่อแล้วนะคะ อ่าพรุ่งนี้ก็จะล้างอีกรอบใช่ไหมพ่อวันนี้ รีแลกซ์ก่อนใช่ไหม <laughs> ดูก่อนว่าน้ำมันจะขุ่นไหมถ้าขุ่นพรุ่งนี้ก็ปล่อยอีกแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่อีกนะคะ เพราะเราจะเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งอ่า อันนี้ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่แต่ว่าหอยเชอรี่อันนี้คิดว่าน่าจะเอาไป อ่า เอาไปไว้ที่อื่นเพราะว่าจะเลิกเลี้ยงแล้วหอยหอยพันธุ์นี้นะคะเป็นหอยพื้นบ้านมันไม่อร่อยมันเป็นหอยตัวดำๆอ่าจุ๋มอยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองตอนนี้ก็มีอีกบ่ออยู่ข้างหน้าเชอรี่สีทองแต่ว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อพันธุ์ใหม่ เชอรี่สีทองมาเลี้ยงอีกนะคะ ที่ฟาร์มจังหวัดที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่าตอนนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะคะเดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่ใหม่มันชอบทานผักบุ้ง แม่จุ๋มก็จะเก็บผักบุ้งมาให้มันทานทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ค่ะ
เนี่ยคือว่าปิดอันนี้ไว้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูบ่อนี้ก่อนนะคะอ่าบ่อนี้ยังยังไม่ได้ล้างแต่ก็ปล่อยน้ำออกแต่ยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ อ่า ต่อไปมาเป็นบ่อนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อปุ้ยก็จะมาล้างบ่อนี้อีก บอกว่าอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวให้อาบใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ากลับมาก็รีบอาบน้ำเลยกลัวได้ดูสิคะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้ว แต่ยังไม่เท่ากับบ่อนั้นนะคะ บ่อนี้ก็เพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่าๆนะคะ ค่ะ ส่วนบ่อนี้ปลาเหลือนิดเดียว ปลาไม่เยอะ อันนี้มืดๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นปลาปลาหมอ อ่า ไม่ต้องดูเอาดูบ่อนี้ดีกว่า อ่า กำลังล้างบ่อให้สะอาดนะคะ เพราะปลาดุกเนี่ยถ้าไม่ล้างเนี่ยน้ำมันจะมีกลิ่นนะคะ สิ่งแวดล้อมไม่ดี รอบบ้านเขาจะเหม็น ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะคะ น้ำก็ปล่อยลงไปที่ทุ่งนา อ่า เป็นอาหาร เป็นปุ๋ยของผักบุ้ง พรุ่งนี้ก็จะให้ อ่า ผู้รับเหมามาตัดหญ้าที่บริเวณบ้านนะคะ เพราะว่าหญ้ารกมาก น่ากลัว อ่า คุ้มเราเชื้อโควิดกำลังระบาด เราก็อยากให้บ้านมันโล่งๆโปร่งๆนะคะ ให้อากาศบริสุทธิ์ อ่า ไม่มียุงไม่มีอะไรด้วยนะคะ ก็จะให้เขามาตัดหญ้าให้เขาเหมาเลยนะคะ เหมาตัดทั้งบ้านเลยนะคะ ค่ะ อ่า หญ้ารกรุงรังมากเลยค่ะ ตอนนี้บ้านก็ไม่ค่อยน่าอยู่ เพราะว่าหญ้ามันรก นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ อ่า หลังจากตัดหญ้าแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ